สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Fausts Alptraum ฝันร้ายของ Faust กันต่อนะคะ คราวก่อนก็ปิดเรื่องคดีของนกสีฟ้าไปแล้ว และเรากำลังจะขึ้นสู่บทที่ 3 พินอคคิโอกัน ไม่ใช่กำลังหรอก ขึ้นแล้วล่ะ เอาล่ะ ไหนดูซิ อ๋อใช่ เราได้หมวกอัสคาบัน เอ้ย ไม่ใช่ ได้หมวกกรงสูงได้หมวกกรงส่วนสูงเอ้ยได้หมวกกรงส่วนสูงมาแล้ว โอ้ย กว่าจะพูดถูก ผ่านไปได้ เจ้าเหมียวเริ่มวางอุ้งเท้าไว้บนพรม และไม่นานมันก็เข้ามา ห้องเด็กเหรอ ตุ๊กตาเพียบเลยมีจิ้งจอกอีกแล้วอ่ะ มีเก้าอี้อยู่2ตัว เหมือนว่าจะมีอะไรอยู่ด้านหลังนะ อ๋อ หลอดไฟ เซฟเอาไว้ก่อน มีอีกห้องหนึ่งด้วย กรุณาเปิดไฟในห้องชั้น2 Light the lamp on the second floor. Light the lamp ชั้น2มีแลมป์ด้วยเหรอ ตะเกียงโคมไฟ และนี่อะไร อ๋อ อ๋อ ยกผ้าปูเตียงไหม ไหนดูสิ อุ๊ย มีกรรไกรอยู่คู่หนึ่งแทงไปที่เจ้าตุ๊กตาหมี ถ้างวดนี้ตุ๊กตานั่นแทนเด็กเหมือนกับที่ตุ๊กตาหมีแทนคนน่าจะเป็นน้องสาว อันนี้ก็น่าจะเด็ก <laughs> ไปแล้ว ชั้น2โคมไฟชั้น2เอ๊ะ อันนี้มัน ก็ยังเปิดไม่ได้ ทำไมกันนะ อะ เอ๊ะ คงไม่ใช่ตรงนี้หรอกนะ มันเขียนว่ามันไกลเกินไป ไม้ขีดในมือเอื้อมไม่ถึง มันไม่ใช่โคมไฟ มันเป็นเชิงเทียน โอ้ย เหยียบก็เจ็บแล้วเนี่ย หึ เสียงหัวเราะ ไม่สิเสียงร้องไห้ อ้าวล็อก มีเสียง ผู้หญิงหัวเราะมาจากประตูสรุปหัวเราะจริงๆด้วย แต่เราเข้าไปในนั้นไม่ได้แล้ว แล้วเราต้องไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ไม่ใช่ชั้น2แล้วนี่มันชั้น3อ่ะ อุ๊ย 6280เจ้าแมวหมุนตัว เจ้าแมวหมุนตัวแล้วก็เอียงหัว6280จำไว้นะเจ้าดำ เอ แล้วจะจำไว้ทำไมนะ ใส่ที่ไหน เจ้าตัวน้อย ส่องแสงเรืองรองของเธอออกมา อ้าว หรือว่าต้องกลับด้าน 0เหรอ 8 5 9 เอ้า ก็ไม่ใช่ 9อ่ะ ได้แล้ว เข็มนาฬิกา อ๋อ ทีนี้ก็เป็น4กับ16ได้แล้วสินะ แต่ว่า4กับ16เนี่ย เขาไม่น่าเอาตัวเลขที่มันไม่สามารถชี้ได้แบบเป๊ะๆมาให้นะ เป็น1กับ4หรือเปล่า มันถ้าหารด้วย4มันลงตัวกันนะ เข็มนาที อะ มันชี้ไปที่เลข12อ่ะ เทิร์นไป15นาทีเหรอ แล้วตอนนี้ อ๋อ ไม่แฮะ อุ๊ย กดผิด 10 15เอ๊ะ แล้วเราไม่รู้แบบนี้ เราต้องไปเช็คดูที่ประตูด้วยนี่นา ลืม อุ๊ย ตีเวลาแบบนี้ถูกเหรอ ทำไมเสียงมันแปลกๆอะ มันคือ4กับ16ถ้าแปลงก็จะเป็น1ส่วน4ถ้าหารให้มันลงตัวกันนะ เพลง Juniper Tree 8641อ๋อ1ส่วน4มันเป็นส่วน4ของชั่วโมงที่มันมีอยู่4ส่วน ประตูมันปิดแน่นเลย ใส่ตาไม่ได้เหรอ เห็นบอก ชัดอาย ไม่ใช่ชัดดาว มันบอกว่าต้นไม้ก็คือ1บิดาแห่งคำลวง วอลเปอร์กิสไนท์ ตัวเลขแปลกๆ วอลเพอร์กิส Ancient Evil ปีศาจร้ายแต่โบราณ งั้นไปดูห้องพยาบาล ห้องพยาบาลก็ไม่มีอะไรเลย ยิ่งกว่าเดิมอีก เอ้า เปิดได้เหรอ อุ๊ย อ้าว โน้ต ไม่อ่านซะด้วย เศษกระดาษวาดที่วาดด้วยสีเทียนสีแดง ลังเกอร์ เอ้ย ลักเนอร์ หรือลุกเนอร์ มันเป็นภาษาเยอรมันนะ เพราะว่าเกมนี้รู้สึกว่าจะใช้ภาษาเยอรมันกัน อย่างออกโต้ อุ๊ย โอ้โอ แฮ่ เอ้ย ไม่ อุ๊ย อ๋อใช่ เราเป็นคนซ่อนนี่นะ อุ๊ย โอ้ มีตัวเลขด้วย What the hell กฎของการลงทะเบียนติดเตียง แองเจลิก้านั้นหวาดกลัวความเหงาความโดดเดี่ยว จำเป็นจะต้องอยู่ในฝูงผู้คน เบคสไตน์กลัวที่แคบ อยู่ในพื้นที่ปิดไม่ได้ เฟอร์ดินานด์รักความเป็นส่วนตัว ฮิลดามีอาการทรมาจากหายนะ ในหัวคิดแต่เรื่องของทางออก เอเมริชไม่ชอบผู้คน ตุ๊กตาหมี อันนี้ไม่มีจมูก อันนี้ไม่มีตา ไม่มีอะไรเลย มันไม่ได้ล็อกแต่ว่าก็เปิดไม่ออก เอาบ่ อุ๊ย ติดได้ด้วยอะ ตาก็ยังหายไปอยู่ดี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ น้องแมวไปอยู่ ไม่อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตรงนี้ไหม เอ๊ะ ไม่มั้งนะ จำไม่ได้แล้ว แต่ตอนนั้นน้อง อ๋อ น้องทำอะไรสักอย่างกับพรม เป็นคำใบ้จริงๆ ถ้าแมวทำอะไรแล้วต้องดูเอาไว้ก่อนสินะ ชิ้นส่วนที่4ของแผ่นไม้น่าจะเอาไว้ใช้กับห้องครัว มีดวงตาไหมครับ อุ๊ย ห้องครัวนี้ได้กลับมาบ่อยมากเลยนะเนี่ย 1 2 3 เหลือ 5 กับ 6 ถ้าไอ้กระต่ายนี่จริงๆแล้วเป็นเจ้าปีศาจตัวนั้นเราก็ฮากลิ้งเลยนะเนี่ย แปลว่าเขาอยู่กับเรามาตลอด อุ๊ย แลม อะ มีเลขอะไรบ้างนะ ลืม ขอไปดูอีกที 8641 ใส่ตัวเลขไปไม่ใกล้เคียงเลย ลุกเนอร์ แปลว่า คนโกหก คนโกหกเหรอ เอ๊ะ เหมือนจะมีอะไรแบบนั้นอยู่ไหม ภาพที่บอกว่าคนโกหก พระบิดาของคำลวง อ๋อ เล่นแปลซะสวยหรูเกินไป
Later.
ฮะ คือ เราอะมาเปิดดูไกด์แล้วเขาบอกว่า คือเราไปดูช่องพี่นิวแล้วพี่นิวเขาได้ไม้ขีดไฟอันยาวๆแต่เราไม่มี จนเราต้องมาเปิดดูไกด์โอ้โหอยู่ในห้องนะแล้วทำไมเราไม่ได้เปิดอะมัวแต่ดูหนังสืออยู่ ให้ตาย พรมบนพื้นได้กลืนกินเสียงฝีเท้าของเอลิซาเบธ มันช่างเงียบเชียบจนไม่แน่ใจว่าเวลาได้ผันผ่านไปจริงๆหรือเปล่า แสงสว่างได้เติมเต็มในห้องนี้จากทางด้านหลัง และมันก็สะท้อนกลับมา เอ๊ะ ทำไมแม่มีจะงอยเหมือนเราเลย ไม่สิ เรามีจะงอยเหมือนแม่ มันเป็นกรรมพันธุ์ใช่ไหม เอ๊ะ เธอได้หันกลับไป และวินาทีนั้นเธอแอบคิดว่าตัวเองจ้องมองอยู่ที่กระจก ฮะ เขาหันหลังให้กับแสงเทียน และใบหน้าของเขาถูกปกปิดด้วยหมวกปีกกว้าง แต่เอลิซาเบธก็รู้สึกแน่ใจว่าใบหน้าที่ดูไร้ชีวิตชีวานั่นดูคล้ายกับเธอไม่มีผิด มันราวกับเครื่องแก้วสีขาวที่สะท้อน ฮอร์โมนครูสเหรอ ว้าว สิ่งเดียวที่แตกต่างกันนั้นก็คือ ใบหน้าของอีกฝ่ายไม่มีการแสดงออกอากับกิริยาอะไรเลย ออกไปซะ เอ๊ะ เธอมาทำอะไรที่นี่ ออกไปซะ คนคนนั้นไม่ได้พูดเน้นเสียงอะไร มันราวกับว่าคำพูดของเขาแค่ล่องลอยอยู่ในความมืด เอลิซาเบธถูกจ้องมองด้วยสายตาเย็นชาและแข็งกร้าวนั้น และด้วยเหตุผลบางอย่าง เธอก็พูดอะไรไม่ออกเลย เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่มีบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกดดันตัวเธอลงเอาไว้ จนทำเอาแทบหายใจไม่ออก ร่างสีเทาฟ้านั่น ได้หันหลังกลับไป ฝีเท้าไร้เสียงได้เดินย่ำออกไปจากห้อง เหมือนกับว่าคนคนนั้นไม่เคยเห็นเอลิซาเบธมาก่อน อุ๊ย มีรูกุญแจอยู่เหนือกรอบกระจก และมีรูปดวงตาที่เกือบจะเปิดสลักเอาไว้บนรูกุญแจ อ๋อ ข้างบนนั่นสินะ ดูยากนะเนี่ย อุ๊ย เอ๊ะ ไม่ซ่าแล้วแฮะ สัญญาณขาดหายไปเลย เอ้า นึกว่าแมวกลับมาแล้ว เจ้าแค่หมวกเฉยๆ อ่ะ กลับมาของจริงละ แล้วเราไปเปิดไฟที่ชั้น2แล้ว มาได้หรือยัง อ่ะ แปลว่าเป็นห้องนั้นจริงๆอ่ะ ดวงดาว เก้าอี้ และกระต่ายทั้งหมดในห้องนี้ เจ้าเหมียวร้องเมี้ยวใส่บางอย่าง ให้เอลิซาเบธได้ยิน อันนี้นับว่า3ไหม 3 6 9 10 11 12 13 14 15 ถ้าไม่นับว่าดาวนั่นเป็นกลุ่ม3อันก็ต้องลดลงไป2 2ก็ต้อง3สิ ก็ยังเปิดไม่ได้ เอ๊ะ
1 hour later.
หรือว่านับแยกกัน มีเก้าอี้อยู่2ตัว ต้องแยกกันสิ ดาว งั้นเป็น9แล้วกันนะ กระต่ายมีอยู่1 2 3 4 ถ้านับบนตัวเราก็5 โอ้ย ก็ไปนับรวมกันอยู่ได้ เท่ดี ขวาไปที่กระดาษที่เอลิซาเบธมีอยู่ อันนี้เป็นคำใบ้สินะ อย่าไปฟังคนโกหก เธอจะมีเหรียญทองมากขึ้น ถ้าเกิดว่าไปฝังเอาไว้อยู่ใต้ต้นไม้ เขามีเหรียญทอง 15 สิงหา เรื่องที่เลวร้ายที่สุดได้เกิดขึ้นแล้ว สภาพอาการของเธอไม่ได้ดีขึ้นเลย ถึงแม้ว่าสภาพจิตใจของเธอจะดีขึ้น เพราะงั้นฉันต้องเตรียมใจเอาไว้สำหรับการแท้งลูก ฉันเคยคิดว่าการที่คุณวาเลนตินมาเยี่ยมเนี่ยจะทำให้เธอตกใจที่สุดแล้วนะ ใครจะไปคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาทะเลาะกัน ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกับเขาอีกเลย ร่างกายของมาร์กาเร็ตน่ะไม่มีอะไรผิดปกติเป็นพิเศษ ถ้าเกิดว่าเธอได้พักผ่อนซะบ้าง ร่างกายก็น่าจะฟื้นตัวได้ไหว แต่ว่าการตัดสินใจของเธอเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นในแง่ดีสักเท่าไหร่ เธอคิดว่าเธอแค่หลับไปแป๊บเดียว และพอตื่นขึ้นมาก็มาถามฉันแบบตื่นตระหนกเลยว่าลูกอยู่ที่ไหน นี่น่ะเป็นบ้านที่ค่อนข้างหลังเก่าหลังใหญ่ด้วย แล้วเขาก็เป็นคนที่ดี และเธอก็เป็นภรรยาที่ดี มันมีอะไรผิดตรงไหนล่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่พวกเขาจะเอามาซุบซิบนินทากันเลย เธอก็แค่วาดฝัน ฝันว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ได้โปรดอย่าให้เธอตื่นขึ้นมา ฉันขอร้องกับเขาไป DBC Bell เขียนว่ากระบวนการในการสร้างโฮมุนคูลุสเนี่ย ใช้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ เพื่อให้กำเนิด ถือว่าเป็นการถ่ายทอดความลับทั้งหมดของโลกธรรมชาติให้กับเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุมาตลอดระยะเวลา1 ปี แต่ว่าเจ้าร่างเล็กๆที่อยู่ในหลอดแก้วจะค่อยๆตายอย่างช้าๆ จากอากาศที่อยู่ข้างนอก โอ้ก๊อกน้ำสันว่า หรือ จะบอกว่าเอลิซาเบธเป็นฮอร์โมนคลูส แต่ว่าเขามีพูดถึงเรื่องของการท้องและแท้ง แบบเตรียมใจว่าลูกจะแท้ง แต่ก็ยังไม่มีพูดว่าลูกมีกี่คน ถ้าคนคนนั้นเป็นลูกด้วยเหมือนกัน ก็ต้องเป็นฝาแฝดของเอลิซาเบธเหรอ อืม หืม เจ้าตุ๊กตาในมือมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ อ้าวเฮ้ย เออ ไม่อยู่ เอ้เดี๋ยว กรรไกรหาย แย่แล้ว ใครกันนะที่ถือไป หรือว่าไอ้กระต่าย อุ๊ย คนคนนั้นนี่ เอลิซาเบธเดินไปหาเธอคนนั้นอย่างช้าๆ ลางสังหรณ์ที่อธิบายไม่ได้นี้ ทำให้เธอไม่กล้าเข้าไปใกล้ไปกว่านี้ แต่เธอก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าทำไม เพราะงั้นเธอก็เลยถามไป กำลังดูอะไรอยู่เหรอ คนที่อยู่ในเงามืดนั้นไม่ได้มีท่าทีตอบสนองอะไร และจ้องไปข้างหน้า ด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึก คนคนนั้นอยู่ๆก็หันมา เธอ เอลิซาเบธส่ายหน้า ไม่ ฉันหมายถึงก่อนที่เธอจะหันมาทางนี้ เธอรู้สึกไม่ดีนิดหน่อยที่ใบหน้าสีขาวซีดนั้นหันกลับไปที่นั่นอีกครั้ง โดยที่ไม่กระพริบตาเลย แต่อย่างน้อยๆ คนคนนั้นก็ตอบสนอง เพราะฉะนั้นเอลิซาเบธก็เลยรวบรวมความกล้าและถามต่อ เธอเป็นใครน่ะ เธออาศัยอยู่ที่นี่เหรอ พอจะรู้ทางออกไปจากที่นี่ไหม เธอ คนสวมหมวกใบใหญ่นั้นอยู่ๆก็เดินออกไป เอลิซาเบธก็นึกว่าพวกเขาสามารถพูดคุยกันได้แล้วในที่สุด แต่ว่าอีกฝ่ายกลับแค่เดินออกไปอย่างนั้นเลย จากนั้นเธอก็เห็นตุ๊กตา ตุ๊กตาที่เอลิซาเบธมักจะถืออยู่ตลอด เพราะอะไรสักอย่างมันไปอยู่ในอ้อมแขนของอีกคนหนึ่ง นั่นมัน นี่เป็นของฉัน เธอคนนั้นจ้องเขม็งมาที่เอลิซาเบธ ดวงตานั้นแสดงความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจน แล้วเจ้าตัวก็จากไป โดยทิ้งบรรยากาศอันเศร้าโศกเอาไว้ จนน่าขนลุก สงสัยจะรักมาก น้ำเริ่มไหลออกมา ดูสิ ออกก่อนไหม ออกจากห้องเนี้ย แล้วไง ก็สำหรับเกม Fausts Alptraum ในวันนี้เราขอจบลงตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คืบหน้ามาบ้าง อย่างมากแล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเจอคนที่หน้าตาคล้ายกับเอลิซาเบธด้วย เป็นฮอร์โมนครูซเหรอ หรือเป็นฝาแฝดที่แยกจากกันตั้งแต่เกิด แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนครูซ เอลี่ก็ต้องเป็นฮอร์โมนครูซด้วยเหมือนกันสิ ที่เราคิดว่าถ้าเขาคนนั้นเป็นฮอร์โมนครูซ เอลี่ก็ต้องเป็นด้วย เพราะ สมมุตินะ แค่สมมุติสถานการณ์ สมมติว่าแม่มาร์กาเร็ตอะแท้งลูกไปจริงๆ คุณพ่อก็ต้องรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ บางที ถ้าแม่มาร์กาเร็ตเสียชีวิตไปก่อน เพราะการแท้งลูกแบบด้วยความเศร้าโศก พ่อก็เลยสร้างลูกขึ้นมาเป็นโฮมุนครูส แต่ว่าคนแรกไม่สำเร็จก็เลยต้องมีคนที่สอง และถ้าจากเท่าที่อ่านมาเหมือนโฮมุนครูสจะค่อยๆตายอย่างช้าๆ เพราะว่าอากาศสภาพภายนอกมันทนรับไม่ไหว ถ้าสมมติว่าบ้านหลังนี้เป็นเหมือนกับหลอดแก้วหลอดทดลองนั่น เด็กคนนั้นที่สวมหมวกปิดกว้าง ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นโฮมุนครูส เขาก็ต้องอยู่ที่นี่ เพราะถ้าออกไปเขาก็ตาย และเด็กคนนั้นก็ถือว่าเป็นโฮมุนครูสที่คุณพ่อยังไม่ต้องการ เป็นตัวที่ไม่สมบูรณ์ ก็เลยสร้างออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือเอลิซาเบธ เอลิซาเบธสามารถออกไปข้างนอกได้ เพราะฉะนั้นก็นับว่าเป็นโฮมุนครูสที่สมบูรณ์ อะไรแบบนั้น และจากท่าทีของไอปีศาจที่มันแบบ อ้าว เธอน่าจะอยู่ที่นี่นะ เธอควรจะอยู่ที่นี่สิ ไม่ดีเหรอ อะไรแบบนี้ มันเหมือนกับอยากให้เขาอยู่ที่นี่ ทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลมันคืออะไร ถ้าเอลิซาเบธเป็นโฮมุนครูสจริงๆ ก็คงอยากจะให้อยู่ในหลอดแก้วแบบนี้ ซึ่งมันจะปลอดภัยกว่าการไปอยู่ข้างนอก หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย